สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาชมต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่ สำหรับเราถือเป็นไม้หายากมากๆต้นหนึ่งแล้วก็ เรานึกสงสัยว่ามันจะถึงช่วงเวลาที่เขาออกติดผลอีกหรือยังนะคะ เพราะว่าเราเคยมา เก็บผลของเขาเมื่อปีที่แล้ว ก็เลยมาดู ก็ปรากฏว่าโอ้โหโชคดีมากค่ะ เจอกำลังผลสุกที่ร่วงเกือบหมดแล้วรอบสุดท้ายพอดี ไม้ต้นนี้ชื่อว่าตะคร้อหนามค่ะ ปกติแค่คำว่าต้นตะคร้อเนี่ยเราก็เชื่อว่าคนทุกวันเนี้ยโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่อ่ะก็น้อยคนละที่จะรู้จักเขา ยิ่งมาเจอคำว่าตะคร้อหนามเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยสำหรับเราไม้ต้นนี้หายากมากระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะอะไรตัวเราเองที่สนใจเรื่องสมุนไพรอยู่แล้วอ่ะเราใช้เวลา มากกว่า 5 ปีเพื่อที่จะตามหาไม้ต้นนี้นะคะ สุดท้ายก็มาเจออยู่แถวแถวบ้านละค่ะ ไม่ได้ไกลอะไรมากมาย ก็ดีใจมากแล้วก็ ทุกๆปีจะพยายามมาดูว่าเขาสุกตอนไหนเมื่อไหร่ ต้นนี้เราบันทึก คลิปเอาไว้น่าจะประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้ว ก่อนหน้าที่จะทำคลิปนะคะ ก็พอดีเจอจังหวะที่เขาสุกลูกร่วงเกือบจะหมดแล้ว คือจริงๆที่ว่าตะคร้อหนามเนี่ย ผลของเขาข้างนอกอะค่ะ จะเป็นขนแบบขนเงาะมันไม่ใช่หนามจริงๆเนาะ แล้วก็ข้อมูลในเน็ตเนี่ยเรียกได้ว่าน้อยมากเกี่ยวกับตะคร้อหนามนะคะ เราลองมาดูกัน ตะคร้อหนามเนี่ยมีชื่ออื่นว่าเคาะหนามเคาะหยุมมะจักหนามมะโจกหนามมะจกหยุมค้อหนามปัลโลชโมน โอ้เรียกยาก เป็นไม้ยืนต้นนะคะ ใบประกอบขนนกปลายคู่ ดอกช่อแยกแขนงดอกสีฟ้า ผลแห้งแตกเกือบกลม นะคะ อันนี้คือผลของเขาที่ยังอยู่กับต้นนะคะ เป็นขนแบบเดียวกับขนเงาะค่ะ เดี๋ยวเราลองสอยมาดูหรือว่าเก็บลูกที่ร่วงมาสังเกตดูเนี่ยค่ะ ไม่ใช่หนามจริงๆนะคะ ไม่คมไม่ทิ่มมือนะ เป็นขนแบบขนเงาะ แต่อาจจะแข็งกว่าขนเงาะนิดนึงนะคะ แล้วก็แตกออกมาเป็นสามช่องสาม เขาเรียกว่าสามอะไร 3 กีบแบบนี้แหละค่ะ ก็จะมีเม็ด 3 เม็ด มีเนื้อผลอยู่ 3 เมล็ดเนาะ สีเหลืองสุกปีเนี่ยถือว่าผลของเขาอะ ใหญ่กว่าทุกปีเนื้อใหญ่เนื้อเยอะเลยค่ะ ตะคร้อหนามเป็นผลไม้ป่าที่กินได้นะคะ มีรสเปรี้ยวจัดมาก แล้วอยากบอกว่าเป็นความเปรี้ยวที่หอมแบบ หอมหอมแบบแปลกๆอะค่ะ แล้วคนอีสานเรียกว่า กินตะคร้อหนามแล้วขี้หยอด ติงคิงขี้หยอด <laughs> คือขยับตัวปุ๊บขี้ไหลปั๊บนะคะ เป็นยาระบายอย่างดี แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนธาตุหนักๆเลยค่ะ แต่ถ้าคนธาตุเบาอ่ะกินรับรองว่า ท้องเสียแน่นอน เพราะว่าพ่อเราเป็นคนธาตุอ่อนกินไปแค่เม็ดเดียวอะรู้สึกจะถ่าย3 ครั้ง เนื้อไม้ของตะคร้อหนามเนี่ยเป็นเนื้อไม้ที่มีความแข็งมากๆนะคะ ว่ากันว่าความแข็งของเขาเนี่ยสูงกว่า100 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร มีความทนทานต่อแดดต่อฝนต่อมดปลวกและแมลง มากกว่า 6 ปี เมื่อในอดีตเนี่ยใช้ทำเสาทำตอม่อและสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ ส่วนเมล็ดของตะคร้อหนามอ่ะ ใช้จุดตะเกียงและปรุงเครื่องสำอางได้ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะ คือจริงๆอ่ะเราอ่ะประเทศของเรายังถือว่ามีการใช้ประโยชน์จากการหีบ เมล็ดพืชเพื่อเอามาทำเป็นน้ำมันน่ะน้อยมาก แต่เราเชื่อเหลือเกินว่าเมล็ดพืช ผลไม้ป่าของไทยที่มีศักยภาพในการทำเป็นน้ำมันน่ะมีอยู่สูงและมีหลายชนิดมากก็อยากจะให้พวกเราหันมาสนใจกันนะคะ ใครจะไปรู้ว่าสักวันเมล็ดพืชอาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของชาติของประเทศที่ส่งไปทั่วโลกก็ได้ใครจะไปรู้ ฝาก ตะคร้อหนามผลไม้ป่า ที่น่าสนใจอีกต้นหนึ่ง ที่เป็นผลไม้เป็นต้นไม้ในดวงใจของเราเอาไว้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ